ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส และในวันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่อง ชวนผู้อื่นสร้างคุณงามความดี เราก็มีความสุขใจ การสร้างคุณงามความดี ด้วยการทำบุญต่อก่อบุญเพิ่ม เสริมผลบุญเอาไว้เป็นผลกำไรแก่ชีวิตของตนเอง การสร้างคุณงามความดี ถือว่าชีวิตของเรานั้นมีค่า สมกับการได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนา เมื่อตนเองได้สร้างคุณงามความดีจนเกิดความเคยชิน เมื่อตนเองได้สร้างคุณงามความดีอยู่ประจำ ผลที่เราได้รับนั่นก็คือความสุขใจตามมา คนที่สร้างคุณงามความดี จิตก็ผ่องใสใจผ่องแผ้ว จิตใจก็มีแต่ความเบิกบาน จิตใจก็มีแต่ความเฟื่องฟู เพราะชีวิตจิตใจของเขานั้นก็อยู่แต่กับการสร้างคุณงามความดี สร้างสาระประโยชน์ให้เกิดขึ้น ในชีวิตจิตใจของตนเอง เมื่อตนเองได้สร้างคุณงามความดีแล้ว ก็เห็นว่าผลของการสร้างคุณงามความดีก็นำมาซึ่งความสุข สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญ นำมาซึ่งความสุข การสั่งสมบุญการสร้างคุณงามความดี การสร้างบารมีการสร้างอานิสงส์ แห่งความดีนี่ก็นำมาซึ่งความสุข แต่ถ้าหากว่าเรานั้นสร้างความชั่วสร้างความเลว นะประพฤติผิดนะด้วยการผิดตัวบทกฎหมายสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับ บุคคลอื่นๆการสั่งสมซึ่งความชั่วนี่ก็นำมาซึ่งความทุกข์ นำมาซึ่งความไม่สบายใจ ฉะนั้นการสั่งสมคุณงามความดีกับการสั่งสมคุณงามความ สั่งสมความชั่วนะขออภัย การสั่งสมคุณงามความดีกับการสั่งสมความชั่ว มันมีผลต่างกัน การสั่งสมคุณงามความดีก็เป็นที่รักของ ผู้คนทั้งหลายนะเป็นที่รักของปิยชน เป็นที่รักของเทวดา คนดีอยู่ที่ไหนก็เกิดความชุ่มชื่นที่นั้นเป็นที่ปรารถนาเป็นที่ต้องการ แก่บุคคลทั้งหลายเพราะคนไหนเข้าใกล้คนดีเขาก็มีความปลอดภัย คนไหนเข้าใกล้คนดีเขาก็มีความสุขใจ ตรงกันข้ามถ้าหากว่าเราสั่งสมความชั่ว คนไหนที่เข้าใกล้คนชั่ว คนชั่วก็คือสร้างแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับชาวบ้านชาวเมือง ให้กับผู้คนทั้งหลาย ก็ย่อมที่จะเป็นสิ่งที่รังเกียจเดียดฉันต่อผู้คนหมู่มากนอกเสียจากว่าเป็นที่ปรารถนาต้องการก็เป็นคนที่ลักษณะจิตใจคล้ายๆกัน ทีนี้มากล่าวถึงเรื่องของการชวนบุคคลอื่นสร้างคุณงามความดีนะก็มีความสุขใจ บุคคลใดก็ตามนะได้ชวน มวลญาติมิตร หรือชวนญาติสนิทมิตรสหายวงวานว่านเครือเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้คนทั้งหลาย ชวนผู้อื่นให้สร้างคุณงามความดีชวนผู้อื่น ให้สร้างบารมีชวนผู้อื่นให้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำมาซึ่งการสร้างปัญญา ชวนผู้อื่นนั้นได้สมัครสมานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามัคคีรวมพลังกันเช่นสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสาธารณชน หมายถึงเช่นว่าเขากำลังจะสร้างถนนหนทาง เช่นเขากำลังจะสร้างถนนหนทาง เข้าไปสู่วัดก็ตามสร้างถนนหนทางเป็นสาธารณประโยชน์ก็ตามหรือ ช่วยเหลือ นะ ภัยจากน้ำท่วมก็ตามช่วยเหลือ ภัยจากไฟไหม้ก็ตาม ถ้าหากว่าเราได้ชวนผู้อื่นได้สร้างคุณงามความดีเช่นที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี่ก็มีความสุขใจโยม คิดถึงความดีที่เราได้ชวนผู้อื่นนะได้สร้างคุณงามความดีเรากลับมาบ้านก็มีแต่ความสุขสำราญในจิตในใจของเรา ชวนคนอื่นสร้างความดีเราก็มีความสุขใจถ้าชวนผู้อื่นสร้างความชั่วก็มีแต่ความทุกข์ใจ คนดี ชวนคนดีด้วยการสร้างคุณงามความดีเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม แล้วก็เป็นการชวนคนที่มีลักษณะนิสัยใจคอคล้ายกัน แต่ถ้าหากว่าคนดีนี่ไปชวนคนชั่วสร้างคุณงามความดีเนี่ยบางทีก็ คนชั่วอาจจะมองว่า เป็นสิ่งที่งมงายบ้าง หรือบางคนก็เคยชั่วมาก็แลเห็นซึ่งสัจธรรมแห่งชีวิตพอเห็นคนดีมา ชวนไปสร้างคุณงามความดีก็อนุโมทนายินดี นี่ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา ก็ตรงกันข้ามคนชั่ว จะชวน คนชั่วด้วยการสร้างความชั่วมันก็เป็น เรื่องง่ายเพราะนิสัยใจคอคล้ายกัน แต่ถ้าหากว่าคนชั่วนี่ชวนคนดีไปสร้างความชั่วด้วยกัน คนชั่วชวนคนดีไปทำความ ไม่ดีเช่น กระทำให้ผู้อื่นเดือดเนื้อร้อนใจ ประพฤติตนเป็นคนที่ผิดตัวบทกฎหมาย นั่นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าคนดี จะให้ ไปกระทำความชั่วเหมือนกับคนชั่วที่ชวน นั่นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากถ้าหากคนดี คนนั้นเขามีสติมีปัญญาเข้าใจอย่างถ่องแท้อย่างแจ่มแจ้ง ว่าอะไรคือสาระอะไรคือประโยชน์ ในเรื่องของการชวนผู้อื่นให้สร้างคุณงามความดีเหล่านี้ท่านทั้งหลาย เราชวน ผู้อื่นในสร้างคุณงามความดีแม้เขาจะไม่มีเวลา ไปร่วมการสร้างคุณงามความดีก็ตาม แม้เขาไม่ได้ไปสร้างคุณงามความดีก็ตามแต่เราก็มีความสุขใจเพราะเรานั้นได้ เปรียบดังว่าเป็นกระบอกเสียง ได้ลำเรียงข่าวสารการบุญต่างๆมาแนะนำพร่ำบอกมา บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังได้มาชวนให้ผู้อื่นไปสร้างคุณงามความดี แม้ว่าเขาไม่ไปเราก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วก็มีความห่วงใยปรารถนาต้องการให้เขานั้น ได้สร้างความดีได้สร้างอานิสงส์ แต่ถ้าหากว่าเราได้ชวนผู้อื่นไปสร้างคุณงามความดีนี่โยมเขาได้ไปร่วมสร้างความดีกับเราด้วยนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ ประเสริฐเลิศล้ำ แล้วก็นำมาซึ่งความสุขใจ อาตมาเห็นในช่วงยุคปัจจุบันนี่การชวนผู้อื่นสร้างคุณงามความดีนี่รู้สึกว่า จะมีความรวดเร็วแล้วก็ทันสมัยฉับไว เมื่อก่อนนี้กว่าจะได้ บอกกล่าวเล่าเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลนี่ก็ต้อง พิมพ์ซองบอกกล่าว เล่าสู่กันฟัง หรือ ได้ไปพบปะพูดคุย นะ อยู่ เรียกว่าอยู่ใกล้กันได้ยินได้ฟัง การพูดการสนทนา การเจรจา แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่ารวดเร็วมากนะเช่นวัดจะทำบุญทอดผ้าป่าทำบุญทอดกฐินก็มักจะได้ยินการ บอกกล่าวที่รวดเร็วทันสมัยเพราะอยู่ในยุคของการใช้เทคโนโลยี นะอยู่ในยุคของโซเชียล ที่ทันสมัย วัดไหนจะมีงานทำบุญสร้างกุศล วัดไหนจะ ซ่อมแซม ศาลาต่อเติมเสริมแต่งหรือสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารหรือจะสร้างถนนหนทาง หรือการสร้างคุณงามความดีอะไรก็ตามในสมัยปัจจุบันนี้ก็ มีการบอกกล่าวมีการชวนบุคคลอื่นให้สร้างคุณงามความดีที่รวดเร็วทันใจ ก็ถ่ายรูปเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็แชร์ไปให้กับ เพื่อนฝูงหมู่ญาติทั้งหลายได้แลเห็น ความประสงค์ของทางวัดที่กำลังจะได้ก่อร่างสร้างธรรมเช่นการสร้างโบสถ์สร้างศาลา หรือการต่อเติมเสริมแต่งการบูรณะปฏิสังขรณ์ ในยุคนี้ก็ถือว่าเห็นญาติโยมนี่ก็ บางทีไปเห็นงานกฐินนี่ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันนะ แต่ก่อนอาตมาภาพนี่ก็แลเห็นในยุคสมัยที่ตนบรรพชาเป็นสามเณร ในขณะนั้นตอนเป็นสามเณรเนี่ยโยมเวลาทำบุญทอดกฐินก็ตามทำบุญทอดผ้าป่าก็ตามทางวัดก็จะ ดำเนินการเรื่องการเตรียมสำหรับกับข้าวหรือเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญสุนทาน แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้พอเวลามี งานทอดกฐินวัดใดก็ตามนะก็จะแลเห็นญาติโยมนั้น เป็นผู้ใจบุญใจกุศลพากันไปจองนะเป็นเจ้าภาพโรงทาน โอ้ไม่ว่าวัดไหนนี่โยมถือว่าทางวัดนี่ก็ประหยัดงบประมาณได้มากแล้วก็ถือว่าทางวัดนั้นได้ มีญาติโยมเข้าไปร่วม สร้างสรรค์เข้าไปร่วม ในการที่จะ ช่วย แบ่งเบาภาระหน้าที่ให้กับทางวัด โอ้เห็นข้าวปลาอาหารนี่โยมมากมายจริงๆนะบางวัดนี่โรงทานนี่ล้นไปไกลทีเดียว เขาก็ทำทาน ถวายเพลแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็เป็นโรงทานแก่ ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญสุนทรทานนี่เขาก็อยากจะ ได้สร้างอานิสงส์ด้วยการให้ ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญอิ่มใจที่ได้สร้างสมอบรมซึ่งคุณงามความดีแล้วก็ยังอิ่มกายด้วย นะโรงทานนี่ก็มาก สามารถเดินทานกันได้อย่างสะดวกสบายอิ่มน้ำสำราญ บางคนก็เป็นโรงทาน ผัดหมี่บางคนก็เป็นโรงทาน นะก๋วยเตี๋ยวบางคนก็เป็นโรงทานไอติมบางคนก็เป็นโรงทานขนมนมเนยโอ้กล่าวไม่หมดจดไม่ไหวมากมายหลากหลาย นี่ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยอาตมาภาพได้เลยเห็นว่าญาติโยม รู้สึกว่าทำบุญกันเป็นลักษณะแบบกระตุ้มหุ้มห่อกัน กลมเกลียวกันสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าวัดไหนทอดกฐินในยุคปัจจุบันนี้ โอ้เห็นโรงทานนี่มากมาย นะบางญาติบางโยมเขาก็ตั้งโรงทาน ตนเองมีปัจจัยอาจจะยัง ไม่มาก นะก็มีความปรารถนาอยากจะทำ โรงทานมีอาหารมากมายหลากหลายชนิดเขาก็ไปชวนหมู่กันมาชวนญาติกันมาบอกกล่าวเล่าเรื่องบุญทานการกุศลนะพอเห็นญาติโยมมาร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จึงได้นำกันไปนะเป็นคณะ ไปร่วมกันเป็นเจ้าภาพโรงทาน นี่คือความสุขใจมากโยมอาตมาภาพเองก็บางที มาชวนญาติโยมไปสร้างคุณงามความดีนำพาญาติโยมนั้น นะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเช่นตั้งแต่เบื้องต้นการสร้างห้องน้ำห้องสุขาการบูรณะซ่อมแซม ศาลาปฏิบัติธรรม หรือนำพาญาติโยมนั้นนะได้สร้างคุณงามความดีในทางพระพุทธศาสนาในวัดวาอารามเนี่ยโยม เห็นญาติโยมได้มาร่วมกันสร้างคุณงามความดีตามที่เราได้ชวนเขาเนี่ยโอ้โหความสุขใจก็เกิดขึ้น มันเกิดปีติอิ่มอกอิ่มใจบางทีนี่โยม ไม่ฉันข้าวนะก็ยังรู้สึกได้ว่าตนเองนั้น นะมีความอิ่มนะเพราะว่าภายในนี่มันมีความสุขใจมีความอิ่มเอมเปรมปรี เห็นญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันสร้างคุณงามความดี ในเรื่องของการชวนผู้อื่นนี้ นะถ้าเราชวนเขาด้วยความตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจชวนเขาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง นำพาให้เขาได้สร้างคุณงามความดีนี่โยมมันมีความสุขใจมากนะ อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเรายังมีโอกาสยังมีเวลาชีวิตของเรายังมีค่า นะทุกนาทีก็มีความหมายให้เร่งรีบสร้างคุณงามความดี นี่ก็เป็น สาระประโยชน์นะคุณงามความดีนี่แหละเป็นที่พึ่ง แก่เราอย่างแท้จริง เราไปสร้างความดีด้วยเราก็ชวนญาติสนิทมิตรสหายบ้านใกล้เรือนเคียงไปร่วมกันสร้างคุณงามความดีด้วย นะก็คือต้องการให้เขานั้นได้สร้างอานิสงส์ ต้องการให้เขาได้สร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นในชีวิต นะของเขานั่นเอง อย่างนั้น การชวนผู้อื่นให้สร้างคุณงามความดีนะก็นำมาซึ่งความสุขใจ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร